ชีวิตของคนเรา ยุ่งยาก ทำนั่น ทำนี่ ตลอด บางครั้งเราตื่นแต่เช้าต้องรีบไปทำงาน บางครั้งเราไม่มีวันหยุด บางครั้งเราทำงาน ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีเวลาพักผ่อน ไม่มีเวลานอน ไม่มีเวลากินข้าว รู้ไหม บางครั้งสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวของคนเรา ก็คือไม่ต้องทำอะไรเลย หยุดมั่ง นอนตื่นสายมั่ง นอนไม่ต้องตั้งนาฬิกามั่ง นอนเหมือนผัก ไม่ต้องทำอะไรเลย รู้ไหม ถ้าคุณเจ็บป่วย ถ้าคุณไม่สบาย สิ่งที่คุณฝัน สิ่งที่คุณอยากได้ เวลาคุณเจ็บป่วย คุณทำไม่ได้นี่นา ฉะนั้น มันจะแย่มากเหรอ ถ้าคุณใช้เวลาวันใดวันหนึ่ง พักผ่อน ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องคิดอะไรเลย อยู่เฉยๆ นอนเฉยๆ กินแล้วก็นอนแล้วก็นั่งเฉยๆ ไม่ต้องทำอะไร คิดดูนะ เวลาที่เราเกิดมา เราเกิดมาไม่มีเสื้อผ้านี่นา เราเกิดมาเนเกตเราเกิดมาโป้เปื่อย ไม่มีเสื้อผ้า หุ้มปกตัวของเราเลย ฉะนั้นพ่อแม่ของเราดูแลเรา เราเติบโตขึ้นมา เราทำงาน เรามีสิ่งที่เรามีในชีวิตของเราในปัจจุบันนี้ ก็ชื่นชมและ enjoy สิ่งที่เรามีเถอะ แต่บางครั้งเราต้องหยุด ไม่ต้องคิดอะไรเลย อยู่เฉยๆ ไม่ต้องทำอะไร นั่นเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเนื้อตัว สำหรับสุขภาพ สำหรับจิตใจ และการอยู่ของเรา คิดดูนะ คุณอยากได้อะไรมากมาย ทำ ทำงาน ทำนั่น นู่นนี่ จนตัวเองเหน็ดเหนื่อย และไม่มีเวลาพักผ่อน เมื่อคุณลาจากโลก ไปจากโลกนี้แล้ว ตายไปแล้ว สิ่งที่คุณเอาไปกับตัวของคุณก็คือ หนึ่งชุด ชุดที่เขาใส่ให้คุณไม่มีกระเป๋าเลย แค่ชุดปกเนื้อปกตัวของคุณลาจากโลกตัวนี้ ไปแล้ว สิ่งที่คุณเอาไปกับตัวของคุณเองก็คือชุดเดียวไม่มีกระเป๋าเลย ฉะนั้นเวลาคุณมีชีวิตอยู่บนโลกนี้นะคะ ใช้เวลารักษาตัวเอง รักษาสุขภาพ รักษาจิตใจของคุณ ดูแลพักผ่อน ร่างกายของคุณ โดยไม่ต้องทำอะไรเลย บางครั้งอยู่เฉยๆ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องทำ มีความสุข เพราะชีวิตนี้มีเป็นชีวิตเดียวของเรา ของมนุษย์ทุกๆคน ฉะนั้นถ้าคุณมีโอกาสมีชีวิตอยู่ พักผ่อนบ้างนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลย ให้จิตของคุณสงบ ให้ร่างกายของคุณสงบ ให้จิตใจของคุณสงบ โดยไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ดูแลตัวเองบ้างนะคะ วันนี้คืนนี้ เอลิซาเบธขอฝากแค่นี้นะคะ ด้วยรัก เอลิซาเบธ เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ